น้องเจี๊ยบตอนนี้ก็คือเปียกฝนนะคะทุกคน เพราะว่าไปเก็บข้าวช่วยแม่ย่านะคะ พากันตากข้าวนะคะ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ตากข้าวไว้กินนะคะ ตากเยอะด้วยค่ะทุกคนค่ะ เปียกหมดเลยนะคะ สภาพ ตากเยอะด้วย ตากประมาณสามอุ้มก็ประมาณเกือบร้อยกระสอบนะคะ ทุกคน ก็ประมาณนี้เนาะ ก็จะตากไว้ เก็บไม่ทันเลยค่ะ เปียกเบิด เปียกเบิดแต่ว่าดีหน่อยข้าวเปียกไม่เยอะนะคะ ไม่เยอะเท่าไหร่อะค่ะทุกคน ฝนก็ตก เอากับบ่ทัน เที่ยงแล้วปะตื้อ สภาพเปียกตอนนี้คือฝนจะหยุดแล้วนะคะ จะหยุดแล้ว แต่ก็เปียกทำอะไรไม่ได้นะคะ ก็คือเราต้องตากใหม่นะคะ ต้องตากใหม่อย่างเดียวนะคะ ถึงจะได้นะคะ ทุกคน เก็บบ่ทัน เก็บตั้งหลายสิบคนนะคะ ก็ไม่ทันนะคะ ฝนมันมาแป๊บเดียวนะคะ อืม แค่เราเว้าแบบเลยค่อยก็ได้ เหลือเจอ เหลือเจอนะคะ ฝนก็ตก แดดออกได้บัด ยามเราตากข้าวบ่ได้มีแดดได้ครึ้มได้ ว่าเราเอากับพัน เพื่อไปทางพุ้นก็ได้ มืดตึ๊บพัง บ่ทัน น้ำโฮงเลย ไม่ทัน ไม่ทัน ได้แต่จุ่ม จะไปตากผ้าแล้วทุกคน มืดมาอีกแล้ว มืดมาอีกแล้ว มาทางนี้กะ เปียก คือกัน ให้ดูบรรยากาศฝนตกนะคะ ฝนตกเราก็จะเก็บข้าวก็ไม่ทันนะคะ บ่ทันเปียกเบิดทุกคน เก็บข้าวก็ได้ มันไม่ทันจริงๆ จะทำยังไง อืม ไม่ใช่เว้า ตากผ้าก่อน ผ้าก็ยังไม่ตาก ซักไว้แล้วยังไม่ตากนะคะ เป็นบ้านหลังสีเขียว เสียงฟ้า เสียงฟ้าก็มา มาก่อนนะคะ เมื่อวานน่ะ ฮ้องซื่อๆบ่ตก แต่มื้อนี้นะ ไม่ส่งสัญญาณอะไรเลย มีแต่แดด แล้วก็ตกแล้วก็เปียกนะคะ เปียกอะเนี้ย อะเนี้ยเลย